วันนี้ค่ะมิ้นพาทุกคนมาชมรถ Mercedes-Benz ที่เพิ่งมาใหม่ล่าสุดนะคะ นั่นก็คือเจ้า MERCEDES BENZ GLC สองห้าศูนย์ ดี คันนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเนาะ เป็นรุ่นที่ประกอบในประเทศก่อนหน้านี้เรามีรุ่นประกอบนอกมานะคะ ความแตกต่างก็คือตัวล้อแม็กตัวนี้นะคะ จะเห็นได้ชัดเลยว่าอันนี้จะเป็นลายสิบก้านนะคะ ด้านหน้าขอดูไฟให้นิดนึงนะตรงนี้นะคะ เป็นไฟระบบ แอล อี ดี Intelligent Light System นะคะ ซึ่งไฟตรงนี้นะคะเนาะจะมีการหมุนตามวงเลี้ยวของพวงมาลัยได้นะคะเนาะแล้วก็ตัวไฟเนี้ยมันมีฟังก์ชัน Adaptive High Beam นะคะ ก็คือปรับไฟสูงได้อัตโนมัตินะคะเนาะดูสิเห็นปะมันจะแบบเป็นลูกแล้วก็แบบหมุนได้นะคะเนาะด้านหน้านะคะที่เราสังเกตเห็นจะเห็นว่ามีเซ็นเซอร์อยู่ทั้งหมด หก จุดด้วยกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะเนาะแม็กลายนี้มินก็ว่าสวยดีนะ มีอยู่ สิบ ก้านนะคะเนาะตัวนี้เป็นรุ่น Off-road นะคะ Off-road โฟร์ matic ค่ะ มันจะมีอยู่ สอง รุ่นด้วยกันก็คือเป็น Off-road นะคะกับ เอ เอ็ม จี Dynamic นะคะ ตัว เอ เอ็ม จี ก็จะเพิ่มแบบว่าหลังคานะคะเนาะที่เป็น panoramic นะคะเนาะแล้วก็มีแบบว่าเขาเรียกว่าด้านหลังที่มีกล้องมองหลังแล้วก็จะมีฟังก์ชันที่แบบเปิดฝากระโปรงท้ายด้วยการใช้เท้าคลิกนะคะเนาะแต่ด้านหลังตรงนี้นะคะเราจะเห็นว่าเขาจะมีนะคะเซ็นเซอร์ถอยอยู่ทั้งหมด หก จุดอีกเช่นกันข้างละสามนะคะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม นะคะเนาะนี่เขาก็เขียนติดว่า GLC สองห้าศูนย์ ดี โฟร์ matic นะคะ ซึ่งเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ โฟร์ matic นะคะเนาะนี่ช่วงล่างตรงนี้จะเป็นช่วงล่างแบบ comfort นะคะ ขออนุญาตเปิดฝาท้ายนิดนึง เวลาเราเปิดนะคะ มือบีบเขาก็จะค่อยๆขึ้นมาเองนะคะเนาะเบาะตรงนี้นะคะสามารถพับแยกแบบ สาม ตอนได้นะคะ แล้วก็มีที่ติดคาร์ซีทอยู่ทั้งหมด สอง จุดด้วยกันนะคะ แล้วก็ตัวเนี้ยจะเป็นที่กันของเด้งนะคะนี่นี่นะคะอ่าก็มีแผ่นรองนะคะเนาะนี่ข้างหลังนะซึ่งสามารถเปิดได้อึ๊บชึบนี่ข้างหลังนะคะ ก็จะมีตะกร้าใส่ของค่ะมีตะข่ายนะคะ สามารถเก็บของเพิ่มเติมได้นะคะ จากด้านหลังเนาะแล้วก็อ่ะขออนุญาตปิดก่อน เวลาปิดนะคะ สามารถดึงปิดเนาะหรือกดตรงนี้ก็ได้ เขาก็จะปิดของเขาเองนะคะ จะมีสวิตช์นะคะ ให้เรากดนะตรงนี้นะคะเนาะอ่ะมาดูภายในกันบ้างดีกว่า เปิดนะคะ ขออนุญาตเปิดด้านหลังก่อน เบาะนะคะ เป็นเบาะหนังค่ะ แล้วก็มีช่องแอร์สำหรับคนนั่งด้านหลังด้วยนะคะ คันนี้นะคะจะมีแอร์แบ็กอยู่ทั้งหมด แปด ใบด้วยกันนะคะ อาจจะไม่ค่อยเห็นเนาะ เพราะว่าสีมันค่อนข้างที่จะเข้มเนาะ ด้านข้างนะคะ จะแต่งเป็นสีน้ำตาลเข้ม แล้วก็มีประกอบกับลายไม้นิดนึงนะคะเนาะ ตรงนี้นะ บันไดข้างก็จะมียางกันลื่นติดมาให้ด้วยนะคะเนาะ บันไดขึ้นนะอืม ส่วนด้านหน้านะคะเนาะ เบาะ เดี๋ยวให้ดูเบาะด้านหน้านะคะเนาะเบาะด้านหน้าก็จะมีโอบข้างตัวนิดนึงนะคะเนาะเป็นเบาะหนังทั้งหมดสีน้ำตาลเข้มนะคะเนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูฟังก์ชันการใช้งานภายในกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะภายในของคันนี้นะคะ เข้ามาร้องว้าวเลย เพราะว่านี่ช่องแอร์ที่เป็นแบบกลมนะคะ ไม่ดูเหมือนสมัยยุคก่อนแล้วก็คือดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะคะพวงมาลัยรุ่นนี้นะคะมี paddle shift ด้วยนะ ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะ ตัวนี้เขามีmultifunction ซึ่งฝั่งขวามือนะคะมินใช้เร่งเสียงเบาเสียงวิทยุได้ รับสายโทรศัพท์ได้ ส่วนฝั่งซ้ายมือค่ะเป็นฟังก์ชันของหน้าจอตรงกลางนะคะ เราสามารถกดเนาะแล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงดูตรงนี้ได้หมดเลยนะคะเนาะนี่กดได้หมดนะคะ วิทยุนะคะ ถ้าเรากดปิดไว้มันจะไม่ออก แต่ถ้าเรากดเปิดนะคะ วิธีการเปิดวิทยุของมินคือการกดสวิตช์ตรงนี้นะคะ คอนโซลกลางกดนะคะ เมื่อเรากดเปิดขึ้นมา เครื่องหมาย Mercedes-Benz ก็จะขึ้นนะคะ พร้อมกับเมื่อกี้เราเปิดวิทยุเนาะ วิทยุก็จะออกนะคะเนาะนี่นะ ตรงนี้นะคะ ในวิทยุนะคะ เราสามารถหมุนตรงนี้ได้ นี่นะ หมุนดูได้นะคะ มัดเสียงได้ กด setting ต่างๆ ตรงนี้ได้นะคะ ดูฟังก์ชันของรถมี service อะไรขึ้นไหมนะคะ มีอะไรหรือเปล่า นี่ค่ะ exit อ่าออกนะคะนี่ แล้วก็นอกจากตรงนี้นะคะเนาะ นี่ข้างนี้อยากจะแนะนำตรงนี้นิดนึง ระบบการขับขี่ค่ะ ระบบการขับขี่นะคะ เราสามารถขับขี่ได้ทั้งหมดอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แบบด้วยกันนะคะ เวลาเราขึ้นรถมาสตาร์ทมันจะขึ้นอยู่ในโหมด comfort นะ แต่ว่าตรงนี้นะคะ เราก็สามารถขับเป็นแบบสปอร์ตได้ หรือว่า sport plus หรือว่า individual นะคะเนาะนี่สามารถเลือกได้หมดเลย หรือว่าอยากให้ประหยัดก็ต้องทำแบบ Eco นะคะเนาะกดแบบ Eco นะคะ ก็จะขยับขับแบบประหยัดมากยิ่งขึ้น เพราะว่าตรงนี้เขามีฟังก์ชันของ Auto Start Stop นี่เห็นไหมที่ไฟเขียวๆติดตรงเนี้ย เราสามารถเปิดปิดได้นะคะเนาะนี่ ถ้าเราปิดไอ้เครื่องหมายปิดเนี่ยก็จะขึ้นอยู่ในหน้าจอ ก็คือเวลาที่เรารถจอดติดไฟเขียวไฟแดงเอ่ยอะไรเอ่ยตัวเนี้ยเขาก็จะไม่ดับเครื่องให้อัตโนมัตินะคะ สมมุติว่าไม่ชอบเงี้ยเออแบบก็ใช้ฟังก์ชันนี้ปิดได้นะคะ ส่วนตัว M ตรงนี้นะคะ เอาไว้นะคะขับรถค่ะในโหมดเกียร์ธรรมดานะคะ เกียร์ตัวนี้จะไม่อยู่ตรงนี้แล้ว มิ้นชอบมากเลย เพราะว่าเกียร์อยู่ตรงคอค่ะ เวลาที่เรานะคะขับรถเนาะแล้วมีเด็กเล็กนะ อันนี้เป็นปุ่มเป็นเกียร์ตำแหน่งที่เด็กไม่สามารถมายุ่งได้ ปกติทั่วไปรถเนาะเกียร์จะอยู่ตรงนี้ ถ้าสมมติว่าใครที่มีลูกเล็ก เด็กมันจะชอบเล่นเกียร์นะคะ อันนี้คือเด็กไม่สามารถเอามือมาเอื้อมจับเกียร์ได้ถ้าเราไม่แบบว่าจับ เนี่ยเห็นไหมเมื่อกี้มิ้นกดตัว M ใช่ไหมคะ อันนี้ก็เล่นได้นะคะเจ็ด speed ขออนุญาตนิดนึงนี่นะเนี่ยค่ะ มันสามารถปรับเกียร์ได้อยู่ทั้งหมดเจ็ด speed ด้วยกันนะคะ แต่ว่าต้องขับไปเนาะแล้วก็ปรับเกียร์ไปด้วย แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามมิ้นอยากจะเลิกการใช้เกียร์เจ็ด speed มิ้นก็กด นะคะชึบ หรือว่ากดตรงนี้ก็ได้ นี่ นะคะ มันก็จะเลิกโหมดให้ เป็นขับแบบออโต้ธรรมดา แต่ว่าเนี่ยค่ะ การขับขี่แบบต่างๆนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากขับสบายๆหน่อยก็แนะนำให้ใช้โหมด comfort นะคะ ข้างๆนะคะ การปรับการขับขี่ตรงนี้จะมีเซ็นเซอร์ถอยด้านหลังนะคะ นี่เราสามารถปิดได้เซ็นเซอร์รอบคันกดปิดตรงนี้นะคะเนาะ อันนี้เอาไว้เร่งเสียงเบาเสียงวิทยุเนาะ อันนี้ก็ไว้ปรับนะคะในหน้าจอนะคะ ซึ่งในหน้าจอเราสามารถควบคุมได้นะคะ ในเรื่องของโทรศัพท์นะคะ การเชื่อมต่อบลูทูธเนาะ หรือว่านี่เลย ระบบรถของเราค่ะนี่นะ แต่เห็นไหมนี่นะคะ อัตราการสิ้นเปลืองสามารถกดดูได้นะคะ เซตค่าต่างๆของรถกดตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่ ก็จะมีการล็อกต่างๆ ฟังก์ชันต่างๆนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ เออ ได้อยู่นะ อ่า แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ ฟังก์ชันในกลุ่มปุ่มตรงกลางเนาะ ปุ่มตรงกลางนะคะ ก็จะเป็นเมนูต่างๆนะคะ แล้วก็นี่อากาศหมุนวนในรถนะคะ สามารถกดตรงนี้ได้ นี่นะ ก็เรื่องของอุณหภูมิ Air Flow ต่างๆนะคะ แล้วก็หมุนดูตรงนี้ นี่นะ อุณหภูมินะคะ ซึ่งตรงนี้สามารถแยกซ้ายแยกขวาได้ แต่เมื่อไรก็ตามที่เรากดซินอุณหภูมิทั้งสองฝั่งจะเท่ากันนะคะเดี๋ยวมิ้นเปิดให้ดู ยี่สิบสี่ เห็นปะ นี่นะคะ แล้วก็ระบบแอร์นะคะ นี่ เราจะอยากได้โหมดไหน เราสามารถกดตรงนี้ก็ได้ หมุนเอานะคะ หรือว่ากดจากตรงนี้ก็ได้ นี่เห็นปะ มันจะมีโหมดแอร์ ก็สำหรับคนที่ชอบกดก็กดตรงนี้ เออ นี่เห็นไหม เลื่อนนะคะ มันจะได้ยินเสียงการทำงานของฟังก์ชันแอร์นะคะ หรือว่า auto นะคะ ก็จะแบบออกแบบอัตโนมัติ นี่นะคะ แล้วแต่เราจะเลือกนะคะเนาะ นี่นะ สามารถกดตรงนี้ได้เลย นี่เป็นปุ่มควบคุมของอุณหภูมิในรถนะคะ โทรศัพท์ก็สามารถกดตรงปุ่มนี้ก็ได้นะคะ หรือว่ากด media ตรงนี้ก็จะเข้าสู่ media ของรถเลยนะคะ อ่า ตรงกลางนะคะ มีที่วางแก้วอยู่ทั้งหมดสองใบด้วยกันนะ เอาวางแก้วได้ เอาที่เขาเรียกว่ากุญแจใส่ไว้ได้นะคะ เวลาขับรถแล้วก็กุญแจใส่ไว้ปิดฝาได้ ตรงนี้นะคะ สามารถเปิดได้ เสียบ ยู เอส บี ได้ทั้งหมดอยู่สองจุดนะคะ เอาไว้เสียบชาร์จโทรศัพท์ได้นะคะ แล้วก็ขึ้นมาดูที่พวงมาลัยอีกทีนึงตรงนี้นะคะ พวงมาลัยของเราค่ะ ตรงนี้นะคะ ถ้าเราปรับความสูงต่ำของพวงมาลัย มันต้องใช้มือนิดนึงนะคะ มันจะมีเขาเรียกว่าเป็นก้านอยู่ด้านล่างแล้วดึงลงนะคะ ปรับสูงต่ำได้นะคะเนาะ เดินขึ้นดึงลงนะคะ นี่ สามารถดึงขึ้นมาได้ กดลงไปได้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าระดับนี้เราโอเคแล้ว ดันตรงนี้ปุ๊บล็อกนะคะ แต่ข้างๆตรงนี้นะคะ จะเป็นฟังก์ชันของ Limit Control แล้วก็ Cruise Control ค่ะ ซึ่งรถเบนซ์เนาะเราสามารถ limit ความเร็วได้ ถ้าเรากดหัวตรงนี้ มันก็จะขึ้นเป็นสีส้มๆนะ เราก็จะ limit ได้เห็นปะ เริ่มต้นที่ สามสิบ กิโลเมตรนะคะ ต่อชั่วโมง ห้าสิบ นะคะ ขึ้นได้ทีละสิบนะคะ ถ้าน้องมิ้นอยากจะยกเลิกกดออกค่ะ นี่ หรือว่า cruise นะคะ เราดันนะคะ ขึ้นลง แล้วก็สามารถตั้ง cruise ได้นะคะ นี่นะนะ เวลาที่เราขับนะคะ อยากจะตั้งโหมด cruise นะคะ ขับรถทางไกลค่ะ ก็ต้องใช้เกียร์เป็นตัวตัวเกียร์ D เนาะ ตรงนี้กด D ไปแล้วก็ตั้งโหมด cruise เห็นไหม เวลาที่เราจะใส่เกียร์ทุกครั้งให้เราเหยียบเบรกให้ลึกนะคะ ก็จะมีลูกศรขึ้นบนล่างนะคะ หรือว่ากด P นะ ซึ่งเราสามารถทำได้ตอนที่เรากดเบรกเท่านั้นนะคะเนาะ นี่ แล้วฝั่งตรงนี้นะคะจะเป็นปัดน้ำฝน ซึ่งปัดน้ำฝนจะมีทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ นี่มันจะมีเซ็นเซอร์ปัดน้ำฝนอยู่ตรงนี้เนาะ ก็แล้วแต่เราจะเลือกนะคะ หมุนก็ได้ ซึ่งปัดน้ำฝนกับด้ามของไฟเลี้ยวไฟหน้าอันเดียวกัน เห็นไหม อยู่ตรงนี้นะคะ การสตาร์ทคันนี้จะเป็นปุ่มสตาร์ทนะคะ แล้วก็ไฟต่างๆ รถเบนซ์ทุกครั้งจะอยู่ที่ขวามือด้านล่างแอร์ตัวแรกนะคะ นี่เห็นปะ ปรับออโต้ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะคะเนาะ ตรงนี้นี่เป็นปรับความสว่างของหน้าจอ แล้วตรงนี้จะเป็นตัวนี้นะคะ เบรกมือทุกคน เบรกมืออยู่ใต้ไฟนี้นะ ดึงนะคะ ปลดนะคะ กดเบรกมือนะคะ สามารถกดตรงนี้ได้เลยนะ ตรงนี้จะเป็นปุ่มของเบรกมือนะคะ แล้วก็ฝากระโปรงท้ายก็กดเปิดตรงนี้ สามารถกดเปิดได้ ดึงนะคะเนาะ นี่ ฝากระโปรงท้ายนะคะ เปิดปิดได้ใช้สวิตช์ควบคุมตัวเดียวที่คนขับ อ่า เรียบร้อย ปิดให้เสร็จสรรพนะคะเนาะ นี่ แล้วก็คนขับนะคะ และคนนั่งข้างๆ เวลาปรับเบาะทุกครั้งทุกคน เวลาขึ้นรถเบนซ์นะคะเนาะ อย่างมใต้เบาะ มันอยู่ตรงนี้นะคะ จริงๆ บางทีลูกค้านะคะ ใครเคยขับแต่รถญี่ปุ่นเนาะ มันก็จะปรับอยู่ที่ข้างๆเบาะ แต่ส่วนมากรถยุโรปจะอยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นเบนซ์นะคะ จะอยู่ตรงนี้ แต่ถ้า บี เอ็ม จะอยู่ตรงที่ข้างเบาะนะคะ ตรงนี้ก็สามารถเลื่อนเบาะได้ด้วยไฟฟ้านะคะเนาะ เบาะตรงกลางเห็นไหม นี่ แล้วก็ที่รองศีรษะ นี่นะคะ ปรับตรงนี้ ที่รองศีรษะเนี่ย เออก็จริงๆมันกดตรงนี้ก็ได้ กดตรงนี้ขึ้น ดันขึ้น ดันลงนะคะ ประมาณนี้ นี่นะ อ่า เราก็ดันเองดีกว่าตรงนี้ โอเค แต่ว่ามีปุ่มมาให้ทำไม <laughs> อันนี้มีที่รองศีรษะ มีปุ่มมาให้แต่ปรับไม่ได้ ต้องใช้มือนะคะ อ่ะ เนี่ย แต่ว่าตรงกลางหลังกับพื้นด้านล่าง โอเค เลื่อนเอาด้วยไฟฟ้านะคะ สำหรับคนขับและคนนั่งด้านข้าง อ่า อันนี้ก็ไม่มีอะไร ก็บังแดดนะคะ มีชั้นเดียวเนาะ แล้วก็มีไฟให้ด้วย แล้วก็ดึงมาด้านข้างได้นะคะ ถ้าเป็น E-Class ก็จะมีสองชั้น นึกออกปะ นี่มีชั้นเดียว แล้วก็อันนี้เป็นที่ใส่แว่นเนาะ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะคะ สำหรับคันนี้เนาะ ก็ ฟังก์ชันการใช้งานด้านในเสร็จแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กันนิดนึง เพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ดีเซล เดี๋ยวไปชมเครื่องยนต์พร้อมกันค่ะ เครื่องยนต์ของคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ Common Rail รหัส โอ เอ็ม หกห้าหนึ่ง เนาะ สองพันหนึ่งร้อย ซีซี ดี โอ เอช ซี สี่สูบ สิบหก วาล์ว Bi-Turbo Intercooler สองร้อยสี่ แรงม้าที่ สามพันแปดร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรที่ หนึ่งพันหกร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย รอบต่อนาทีนะคะ เกียร์อัตโนมัติ เก้า จังหวะ มี Paddle Shift ด้วย แล้วก็ระบบการขับขี่แบบ โฟร์เมติก นะคะเนาะ เห็นไหม ด้านในคันนี้ก็โอเคนะ ได้อยู่นะคะเนาะ แล้วก็มีโช้คให้ด้วยนะคะ มีแผ่นรองนะคะ เรียบร้อยเนาะ ตัวนี้นะคะ ตอนที่ออกมาใหม่ๆ ราคาเริ่มต้น สามจุดสอง ล้าน วันนี้มาเป็นมือสองนะคะ ราคาอยู่ที่แค่หนึ่งล้านเก้าแสนแปดหมื่นบาทค่ะ ลูกค้าคันนี้ไม่ต้องมีเงินดาวน์ก็สามารถซื้อได้เลยนะคะเนาะ ผ่อนเริ่มต้นที่ สามหมื่นสองพันหกร้อยสิบแปด บาทนะคะ สำหรับเจ้า จี แอล ซี คันนี้นี่นะคะ เราคลิกดูได้นะคะเนาะ นี่จดทะเบียนเมื่อปี สองพันสิบหก ค่ะเนาะ นี่รายละเอียดด้านล่างนะ ลูกค้าสามารถไปเปิดดูในเว็บไซต์ของเราได้ หรือว่าแอดมาขอรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมว่าอยากซื้อคันนี้ทำยังไงดีนะคะเนาะ ตัวนี้นะคะ มิ้นลงรายละเอียดให้หมดแล้วนะคะเนาะ อยากสอบถามข้อข้อมูลเพิ่มเติมอยากเป็นเจ้าของรถเบนซ์สักคันหนึ่งนะคะ รถในฝันจะวันนี้จะไม่ได้แค่อยู่ในฝันแล้ว ซื้อง่ายขึ้นนะคะเนาะ แอดไลน์หามิ้นเลยค่ะที่ไลน์ แอท ไอ เค เอช โอ เอ็น ซี เอ็ม ค่ะ